ที่7พี่ประภาพรค่ะ บอกชื่อนามสกุล
ชื่อนางประภาพรชดามนค่ะ
ประภาพรชดามนค่ะ พี่ประภาพรมีลูกในไส้1คนค่ะ ลูกในไส้2ของพ่อ
หลุด
ก็คือหลุด1แล้วก็แท้ง1
หนึ่งหลุดหนึ่งหลุดหนึ่งหนึ่งแท้งอ่ะ
ค่ะ แล้วก็แนะนำ2ค่ะ
ให้ยืมเงินหนึ่งแล้วก็พาไปหนึ่งเป็น
ให้ยืมเงิน1แล้วก็พาไป1ทั้งหมด 4 ดวง
ก็รวมเป็นสองอ่ะ
ค่ะเป็นสี่
ลูก2แล้วก็แนะนำใช่ค่ะ
แนะนำสอง แล้ว
แค่นั้นแหละค่ะ4
แค่นี้เองใช่ไหม คือเรื่องของการช่วยเหลือกันแนะนำไปอย่างละหนึ่งใช่ไหม ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
ปวดหลังค่ะกับปวด
ปวดหลังปวดขาปวดขา
ค่ะ
สุขภาพ
สุขภาพมีปัญหาที่ปวดหลังปวดขาค่ะ
ท่านเทวดา แล้วตอนนี้ปัญหาคือว่าจะต้องกลับต่างประเทศใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผ่านมาแล้วบวชไปกี่วัน
เมื่อวานรับศีลเมื่อวานค่ะกับวันนี้
2วันค่ะ
ผ่านไปแล้ว2วัน ตั้งใจจะมาแก้ให้มีเวลาแค่15วันเหรอ
ได้30 วันค่ะ
ได้30วัน
ได้ 30 วัน
คืออยากส่งค่ะคืออยากส่งลูกต่อที่นี่
จะขอชดใช้ไปชุดแรกก่อน
เอายังไงท่านเอ๋ย
มีเวลาอยู่ได้
ให้เด็กเลยมาหมดหรือเปล่าหนอ หรือว่าเอาแค่สองกันพอ
คือทั้งหมดเลยจะต้องใช้เท่าไหร่ กี่วัน
ทั้งหมดสี่ดวงใช่ไหมท่านก็60
ใช่
วันไงเล่าหนา
ตอนนี้มีแค่30วันที่อยู่ในเมืองไทยได้
แล้วให้ข้าทำยังไงกันเล่าครา
เขาจะขอส่งลูกไปก่อนได้ไหมคะ
ให้ชุดแรกไปก่อนแล้ว ชุดที่สองไปต่างประเทศไปทำกันที่ต่างประเทศได้ไหม
มันจะไปได้หรือท่านเอ๋ย เฉลยเลยนั่นแหละหนา ไปไม่ได้นั่นสิครา นั่นแหละหนาไปไม่ได้นั่นแหละเอ๋ย
ไปไม่ได้ก็ต้องกลับมาเที่ยวที่สองอีกใช่ไหม
เที่ยวที่สองอีกปีหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่ากลับมาได้ปีละครั้งจะรีบมาทำให้เลย
กลับมาได้แค่ปีละครั้ง
จะรีบมาทำให้เลย
เที่ยวที่2ก็คือปีหน้าค่ะ
ขอจ่ายแค่ มีแค่30วัน ขอจ่ายแค่30วันก่อน
ก็ยังดีไม่ได้ใช่ไหมท่าน
ใช่
ก็ยังดีไม่ได้นั่นแหละนะ แต่อย่าลืมสัจจะวาจาหากลืมหนาเดือดร้อนกันแน่เอ๋ย
ไม่ลืม
จ่ายชุดไหนก่อน
ถามข้าหรือถามใคร ข้านั้นไซมีสิทธิ์ตัดสินหรอ
ถามท่าน
แล้วแต่เขาสิท่านเอ๋ย จะใช้ใครเลยก่อนเล่าหนา
บางทีลูกอาจจะไม่ได้โกรธอะไรมากมายอยู่กับ
ใครบอกเล่าท่านครา ถึงไม่โกรธเด็กก็หนาไม่อยากอยู่ เด็กก็อยากไปเช่นกันนั่นแหละ ใช่แท้ไม่อยากไปนั่นแหละนะ ผลประโยชน์ก็ควรมาก่อนครา นั่นแหละนะหนูก็อยากไปเอ่ย
เอาเป็นชุดละกัน ชุดแนะนำกับชุดให้ยืมกับชุดลูกกับชุดหลุดใช่ไหม จับฉลาก บุญใครถึงก็ บุญใครถึง
อ๋อหลวงพ่อจับฉลาก
มันไม่ค่อยคุ้มกับเด็กเลยนะท่าน
ก็มันไม่มีทางเลือก
เอาดวงจิตใจนั้นมาวัดเช่นนี้หนอ เอามาหยอกมาล่อหรือกระไรพอ มาหลอกล่อหนอให้ดีใจ ให้เขานั้นนันทุกข์ใจอีกแหละท่าน ให้เด็กนั้นขุ่นมัวใจอีกนั่นหนอ ท่านเอ๋ยอย่าทำอย่างนี้เลยพอ สงสารเด็กหนอดวงวิญญาณเอ๋ย
ก็อย่างนี้นะ เขาว่ารู้ตัวแล้วว่าเขามีความผิด เขารู้ตัวแล้ว และเขาก็เป็นคนบำเพ็ญเพียร ถึงยังไม่ได้ในครั้งนี้ แต่เมื่ออยู่ต่างประเทศเธอก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ปฏิบัติของเขาอยู่แล้ว เขาก็มีอุปนิสัยอยู่กับการบำเพ็ญเพียรอยู่แล้ว เพราะนั้น ถ้าเผื่อว่าพร้อม เขาก็ทำให้ทีเดียว แต่มันไม่พร้อม ก็จะต้องมีชุดหนึ่งที่ จะต้องได้ประโยชน์ไปก่อน แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็รอ ในขณะที่รอก็ยังได้บุญไปด้วย เผื่อมีอะไร เขาเรียกอะไร มีอะไรธรรมะจัดสรรอาจจะได้เร็วกว่านั้น
ค่ะ
อาจจะได้ตั้งใจทำได้ดีกว่านี้
เพราะว่าจิตอยากจะกลับมา
แล้วก็ระลึกไว้ตลอดเวลาว่า เรายังมีภาระที่จะต้องแก้ไข เพราะฉะนั้น ไม่ได้เอาเป็นเรื่องล้อเล่น แต่เอาเป็นเรื่องให้ได้ประโยชน์อะไรไปให้ได้ก่อน ไม่ใช่ค้างคากันอยู่ แล้วจะตัดสินใจยังไง เอาเหตุผลอะไรจะให้ใครก่อน
ไม่รู้สิท่านเอ๋ย แล้วแต่เขาเลยนั่นแหละหนา เราเป็นแค่ผู้ชี้ทางคา คนทำหนาเขาเองนั่นแหละเอ๋ย
ก็ในที่สุดก็จะต้องเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงกัน บุญบารมีของเด็ก ที่สร้าง
กรณีอย่างนี้เห็นซ้ำซ้อน เห็นซ้ำซ้อนแหละท่านเอ๋ย ข้าขอปิดตาเลย ไม่ดูเลยดีกว่าหนา
ก็ให้แม่เขาแหละ เพราะว่าแม่เขาเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะเขาจะไม่ทำเขาก็กลับบ้านไปเลย แต่เขายังเลือกที่จะทำ เพราะนั้นจะต้องถูกใจกับชุดหนึ่งและไม่ถูกใจกับชุดหนึ่ง เพราะนั้นเป็นกรรมของเขาต่อกันไป แต่ก็ยังลดกรรมจากอัตรา2ส่วนเหลือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะได้ช้าหน่อย อาจจะได้ดี แล้วก็อาจจะได้ อะไรที่ทำให้มีประโยชน์มากขึ้น ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เธอให้เขาหยิบมาชิ้นหนึ่ง เหมือนสมัยพุทธกาลน่ะ ภัตตาหารก็มีน้อย พระพุทธเจ้าก็บอกว่าก็ต้องจับสลากพัด พระองค์ไหนได้ ก็ได้ไปฉัน เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้มีของให้กับทุกองค์ นั้นก็จะต้อง ถือเป็นบุญบารมีของแต่ละคน อันนี้ใช่ไหมที่จะเลือกให้ใช่ไหม อันนี้เราก็ ไม่ได้แนะนำให้ไปช่วยใคร ก็สมหวังแล้วล่ะก็คือให้เด็กแนะนำไปก่อนเพราะว่าเขาตายเพราะว่า เขาไม่ได้รู้จักเธอเลยเธอไปฆ่าเขาทั้งที่นอกสายเลือด ใช่ไหม เขาก็ควรจะอยู่กับแม่เขาแต่เธอก็ไป ทำให้เขาแยกกันเพราะฉะนั้น ฉันว่าก็เหมาะสมแล้วแหละ ในเมื่อไปทำคนอื่นเขาไว้ ก็ถือว่าต้องให้โอกาสคนอื่นเขาก่อน ลูกเราเราก็ ทำให้ลูกเราให้ดีที่สุดตามนี้ ได้แค่นี้ท่านเทวดา
สุดแล้วแต่ท่านเอ๋ย ข้านี้ตาบตาเลยแล้วล่ะหนา สุดแล้วแต่ท่านเถิดครา ข้านั้นหนาทำหน้าที่แค่นี้เอ๋ย
สาธุ เราจริงๆเราก็ต้องให้กับผู้ที่เขาเสียหายนอกครอบครัวก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเราเลยเราก็ต้องมาเสียหายเพราะเรา ตามนี้จบมันก็ต้องถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ลูกเธอก็จะได้บุญจากเธอไปเรื่อยๆ ตั้งใจทำ ทีนี้ก็เด็กแนะนำมาเลยทั้งหมดล่ะกินอะไรจะได้ทำจัดการไปได้เลย
กินอะไรใช่ไหมท่านเอ๋ย ก็กินได้หมดเลยนั่นแหละหนา แล้วแต่เขาจะจัดอาหารมา ก็กินได้หมดแหละคาท่านเอ๋ย
ถือว่า เธอไปเตรียมอาหารให้เด็กกินทั้งหมดเสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็ใส่ด้วยกันได้แหละท่าน
เหมือนกัน
ให้เสมอภาคกันนั่นแหละหนอ หญิงสองชายสองนั่นแหละครา ใส่เหมือนกันได้หนาท่านเอ๋ย
ตามนี้ ปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์ก็ไม่ยากเย็น ให้แสนเข็ญใจหรอกหนา หอยขม3 โลครา นั่นแหละหนากบ3อีกเอ่ย ปลาหมออีก10 ปลาไหลอีก10 ก็จบกันแค่นี้ท่านเอ๋ย
อ้าว สังฆทานกี่ชุด
น่าจะ2หรือเปล่าท่านเอ๋ย
สองชุดแยกไปอย่างละชุด เสื้อผ้ามีแล้ว อาหารมีแล้วปล่อยสัตว์แล้วสังฆทานมีแล้วอันนี้ก็ทำแล้วเพราะนั้นเด็กแนะนำเด็กเส้นก็รับไปเลยชื่อของเด็กเส้น
ชื่อเด็กเส้นหรือท่านเอ๋ย
จ้ะ
นั่นเลยนั่นแหละนะ เอกลักษณ์นั่นแหละค่ะ ผู้หญิงหนานันทวันนั่นเอ๋ย
เอกลักษณ์กับนันทวรรณ
เอกลักษณ์นันทวันชุดนี้เธอจัดให้เขาไปก่อนเขาน่าสงสารมาก อ้าว และลูกของตน
ลูกของตนชายกับหญิงแหละท่านเอ๋ย ทวีศักดิ์เลยนั่นแหละหนอ อีกคนอลินทา
ทวีศักดิ์กับอลินทาค่ะ
ใช่แล้วหนา
ลูกเธอชื่ออรินทา เธอก็บำเพ็ญอยู่แล้วลูกเธอก็คงเข้าใจเธอ ตามนี้แต่ว่าลูกคนอื่นเขาเธอก็ต้องไปจัดการให้เขาก่อนตามนี้ เขาก็ทำอยู่แล้ว30วันให้ได้จบกันตามนี้ มีปัญหาอะไรก็เปล่า
อ๋อไม่มีเจ้าค่ะ
ต้องการมาจากต่างประเทศมาเคลียร์เลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นของค้างคาอยู่ในใจไม่คิดที่จะหลบเลี่ยง
ไม่ค่ะ
ก็ขอให้เบาจากโรคภัยไข้เจ็บตามนี้ จบ ต่อไป
คิวที่7ค่ะ
รายที่8
อะไรที่8นะคะ
ขอบพระคุณคุณแม่ที่เมตตาค่ะเจ้าค่ะ
อย่าลืมสัญญาละกันท่านเอ๋ย
ไม่ลืมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เลยดีแล้วลืมเลือนหา
ไม่เคยค่ะไม่มีค่ะ
ให้จำไว้ติดตา
ตั้ง
เจ้าค่ะ
ปีหน้ามีสัญญาน่ะเอ๋ย
เจ้าค่ะ
ลายที่8ค่ะพี่นิชาพัฒน์ค่ะ
ไม่น่าเลยพลาดนิดเดียวต้องมาชดใช้กันหลายสิบปี
บอกชื่อนามสกุลอะไร
ชื่อนิชาภัทร พรหมสันค่ะ
นิชาพัฒน์
พรหมสัน
พรหมสันค่ะพี่นิชาพัฒน์